ไปดูในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือแรงงานไทยที่ทำงานที่อิสราเอลนะคะ
ครับ อืม
ต้องบอกว่าตอนนี้กลับมา 2 กลุ่มใหญ่ๆแล้วนะคะคุณผู้ชม พาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็มีแรงงานเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล ที่จังหวัดเชียงรายเองมีข้อมูลนะคะ มีแรงงานทั้งหมด 2,174 คนโดยเมื่อวานนี้มีภาพแห่งความประทับใจค่ะ เมื่อ1ใน 15 แรงงานที่รอดจากเหตุการณ์ความไม่สงบ เดินทางกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวที่จังหวัดเชียงรายค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศเจ้าหน้าที่แรงงานจังหวัดเชียงรายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้พานายจันดีแซ่ลีอายุ 35 ปีค่ะ เป็นชาวบ้านห้วยแล้งหมู่ที่ 2 ตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย นายจันดีเองนะคะเป็น1ใน 15 แรงงานไทยจากประเทศอิสราเอลกลุ่มแรกค่ะ ที่เดินทางกลับสู่ประเทศไทย เจ้าหน้าที่ก็พาไปส่งที่บ้านเลขที่ 337 หมู่บ้านห้วยแล้ง ซึ่งพบว่าที่บ้านก็มีญาตินะคะ จัดโต๊ะเก้าอี้แล้วก็กางเต็นท์คอยต้อนรับ ซึ่งเมื่อเดินทางไปถึงที่บ้านค่ะ ก็มีภรรยาก็คือนางมาลับวันแซ่ลี แล้วก็ลูกอีก 3 คนโผเข้ากอดผู้เป็นพ่อเลยนะคะ ด้วยความดีใจแล้วก็ร้องไห้ด้วยความตื้นตันใจ ที่พ่อแล้วก็สามีเนี่ยเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ วันเดียวกันนะคะนางสุภาเพ็ญสิริมาศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงราย ก็ได้นำคณะเดินทางไปต้อนรับ พร้อมกับแจ้งว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเอง ท่านก็ได้ฝากความปรารถนาดีแล้วก็กำลังใจมาให้ครอบครัวด้วยค่ะ
นายจันดีครับกล่าวว่าเมื่อได้เห็นหน้าภรรยาและลูกครับก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะตนเองเนี่ยนะครับไปทำงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลนะครับได้2 ปีครึ่งแล้ว จุดที่ตนเองพักครับหรือว่าแคมป์คนงานที่นั่นเนี่ยนะฮะมีแรงงานพักด้วยกัน11 คน เมื่อเกิดการสู้รบกันเกิดขึ้นครับมีคนรอดชีวิตเพียง5 คนรวมถึงตนด้วยนะฮะส่วนเพื่อนอีก6 คนครับ ถูกยิงเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ เมื่อทหารอิสราเอลควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ครับก็จึงพาช่วยตนออกมาได้ดังกล่าวครับ
ทางด้านของนางมาลัยวันนะคะ บอกว่าตนเองนั้นรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่สามีได้กลับมาบ้าน แล้วก็อยากจะขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือจนสามีนั้นกลับมาบ้านอย่างปลอดภัย ส่วนสามีจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลหรือไม่ก็แล้วแต่สามีจะตัดสินใจ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ